จากเชื้อโควิด -19 ที่ระบาดทั่วโลก ตอนนี้เคสการติดโควิดซ้ำในผู้ที่เคยติดเชื้อรอบที่ 2 เริ่มมากขึ้น มันเกิดได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกัน
เคยติดโควิดค่ะ แต่ว่าหายแล้ว จะมีโอกาสเป็นซ้ำรอบสองไหมคะ แล้วถ้าเป็นจะรุนแรงแค่ไหน
โควิด -19 เป็นโรคที่เป็นแล้วเป็นอีกได้ เพราะภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ มีประสิทธิภาพในการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ 84% แต่ภูมิจะเริ่มลดลงตั้งแต่ 3-6 เดือนหลังติดเชื้อ ภูมิต้านทานนี้ไม่ได้ปกป้องแบบ 100% เหมือนโรคบางโรค แต่เชื้อโควิดมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา โดยสาเหตุหลักๆของการกลับมาติดโควิด -19 ซ้ำรอบ 2 ก็คือ 1. เกิดจากเชื้อที่ติดครั้งแรกแล้วก็หลบซ่อนอยู่ในตัวและปะทุขึ้นมาใหม่ 2. เกิดจากเชื้อจากภายนอกและเกิดการติดใหม่จริงครั้งที่ 2 ซึ่งตอนนี้ก็มีการติดโควิด -19 รอบที่ 2 ในหลายประเทศทั่วโลก
พบว่ามีรายงานเข้ามาเรื่อยๆจากต่างประเทศ คือว่าเมื่อมีการติดเชื้อไปแล้ว ภายในระยะเวลาเพียง 6 สัปดาห์ ปรากฏว่าติดเชื้อใหม่ครั้งที่ 2 แต่ปรากฏว่าตัวที่ติดครั้งที่ 2 นั้นมีการปรับหน้าตาไป ภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากการติดครั้งแรกนั้นไม่สามารถที่จะป้องกันหรือทำลายไวรัสได้ และการติดในครั้งที่ 2 นั้นกลับปรากฏว่ามีความรุนแรงมากกว่าครั้งแรก ซึ่งก็ปรากฏแล้วในการรายงานในหลายประเทศ
ซึ่งนักวิจัยในสหรัฐอเมริกาได้เผยแพร่ข้อมูลว่าพวกเขาพบผู้ป่วยขั้นรุนแรงที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นครั้งที่ 2 63 รายจาก 9,119 ราย หรือคิดเป็น 0.7% โดยมีระยะเวลาการติดเชื้อซ้ำเฉลี่ยเพียง 116 วัน หรือร่วม 4 เดือน ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยก็เริ่มพบเคสการติดซ้ำแล้วเช่นกัน และอาการยังรุนแรงกว่าการติดครั้งแรกอีกด้วย
หนูถามหมอแล้วว่าหนูจะติดได้อีกไหมเขาก็บอกว่า ถ้าเป็นสายพันธุ์เดิมอ่ะหนูจะไม่ติดแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นก็ยังมีโอกาสติดได้อยู่อะไรประมาณนี้ถ้านับจากรอบแรกรอบนี้หนูดูเป็นไข้นานกว่าหนูว่ารอบนี้หนักกว่าถ้าถามความคิดหนูนะหนูก็ระวังตัวเหมือนเดิมนะแต่ว่าพอมาอยู่ในบ้านมันอาจจะแบบการระวังตัวเราอาจจะน้อยลง อะไรประมาณนี้
ซึ่งจะเห็นได้จากรายงานการศึกษาในสหราชอาณาจักร พบว่าสายพันธุ์เดลต้าจะทำให้มีโอกาสเกิดการติดเชื้อซ้ำสูงกว่าสายพันธุ์อัลฟาถึง 46%
ถ้าจะเตือนประชาชนเนี่ยนะครับอาจจะต้องเตือนว่าถึงแม้ติดคราวที่แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะติดใหม่ได้โดยเฉพาะที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ซึ่งอาจจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าก็สามารถติดได้ใหม่แต่ว่า อาการอาจจะไม่มาก แต่ถามว่ามีอาการรุนแรงได้ไหมก็มี
คนที่เคยติดโควิด จะต้องฉีดวัคซีนไหมคะ แล้วถ้าต้องฉีดวัคซีน จะต้องฉีดวัคซีนหลังจากที่หายเมื่อไหร่คะ
ผู้ที่ติดเชื้อมาแล้วก็ยังคงต้องให้วัคซีนในการป้องกันโรค ระยะเวลาในการให้วัคซีนหลังติดเชื้อควรจะอยู่ในระยะ 3-6 เดือนหลังจากติดเชื้อ ดังนั้นมาตรการที่สำคัญในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แก่การรักษาระยะห่างทางสังคม การล้างมือบ่อยๆ และการใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยยังคงมีความสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อ ที่สำคัญต้องฉีดวัคซีนเพิ่มกระตุ้นภูมิ เพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ที่พร้อมจะกลับมาเสมอ ชัวร์แน่แชร์ได้